วัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วปรบมือทำไม ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของการตัดแว่น คืออาทิตย์ที่แล้วว่าทุเรนไปตัดแว่นมา แล้วก็ มาคิดได้ทีหลังว่า เออว่ะ process ของการตัดแว่นที่นี่กับเมืองไทยมันไม่เหมือนกันเนาะ มันมีอย่างหนึ่งที่แบบว่าแตกต่างออกไปอ่ะ ทุเรนขอเริ่มแบบนี้ก่อนละกัน คำเตือน สิ่งที่พูดต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ของป้าที่ไม่ได้กลับเมืองไทยมาประมาณ 5 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี้ยทุเรนไม่รู้ว่า process ของการตัดแว่นที่เมืองไทยอ่ะมันเป็นยังไงเด้อ แต่ทุเรนจะ พูดเกี่ยวกับประสบการณ์เปรียบเทียบที่นู่นกับที่นี่เนาะว่ายังไง โอเค เริ่มนี้ก่อน สิ่งที่ทำให้ทุเรียนไปตัดแว่นใหม่ก็คือ 1 แว่นอันเนี้ยมันไม่ไหวแล้วเด้อ มันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าทุเรียนรำคาญมากที่สุดในโลกแล้วนะ ปัจจุบันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าในกล้องอ่ะมันจะแบบ เห็นไหมวะ ว่ามันอ่ะแบบขามันถ่างมากเลยอ่ะแบบ ขามันถ่างมาก มากๆแล้วอ่ะ พอแล้วทุเรียนก็เลยไปซื้อไอเนี่ยเนาะจาก Amazon อ่ะทุเรียนใช้อันเนี้ยมาประมาณ 2 ปีแล้วเรามั้ง ซื้ออันนี้มาจาก Amazon ถามว่าอันนี้คืออะไร มันคืออะไรอะคะ มันคืออย่างนี้ค่ะ มันคืออย่างนี้ มันทุเรียนเรียกว่าห้ามล้อ <laughs> มันคืออย่างนี้ นี่ เห็นไหม คือมันจะเกี่ยวหูตรงเนี้ยเอาไว้ ซึ่งขาจริงๆอ่ะมันอยู่ตรงนี้ เห็นปะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นตัวเกี่ยวหูเอาไว้ คือแบบมันจะได้ไม่แบบ ไหลออกมา เคยเห็นคนใส่แว่นที่เขาต้องแบบคอยขยับขยับขยับแบบนี้บ่อยๆป่ะ อันเนี้ยมันจะช่วยให้เราไม่ต้องขยับขยับมันจะแบบล็อกเอาไว้อะ แต่ทีนี้เนี่ย พอใช้ไปนานๆอ่ะด้วยความที่ขาแว่นเองอ่ะมันก็แบบขยายมากแล้วมันไม่ฟิตกับรูปหน้าเราอีกต่อไปแล้วอ่ะ พอทุเรียนก้มทำอะไรสักอย่างอย่างเช่นแบบล้างจานกวาดบ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้ไปแล้วอ่ะ เห็นปะ มันหลุดออกมาอย่างนี้แล้วอ่ะ แล้วแบบ มันไม่โอเคอ่ะ มันไม่โอเคอ่ะ แล้วบางทีก้มกวาดบ้านแป๊บเดียวอ่ะ แว่นไหล <laughs> แว่นไหลอ่ะ แล้วมันก็แบบรำคาญมากเลยอ่ะ แล้วเหตุผลที่สองก็คือว่า ทุเรียนจับพลังได้เลยอ่ะว่าสายตาทุเรียนมันแย่ลงกว่าเดิม คือ ถึงแม้ว่าใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์ก็ตามอะนะ มันไม่ชัดเหมือนก่อนแล้วอะ แล้วก็ ซึ่งมันจริงๆมันก็เป็นมาตั้งนานแล้วอะแต่ก็ไม่ไปว่ะ ไม่ทำว่ะ <laughs> มันควรทำตั้งนานแล้วแหละ เราก็เลยว่า เออ ได้ฤกษ์ไปตัดแว่นสักทีวะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เลยไปตัดแว่น แค่นั้นแหละ จบ เลิก บาย ไม่ขนาดนั้น โอเค เดี๋ยวเริ่ม process ตอนที่ไปตัดแว่นที่เมืองไทยก่อนเนาะ ไปตัดแว่นที่เมืองไทยเนี่ย ก็เข้าไปในร้านแว่น แล้วก็เขาก็จะวัดสายตาก่อนใช่ปะ วัดสายตาเนี่ยก็คือเอาหน้าไปนาบกับเครื่อง แล้วก็เขาก็จะให้เห็นรูปภาพข้างใน ซึ่งโดยปกติแล้วมันก็จะเป็นแบบลูกบอลลูนสีแดงอะ่ะเขาเรียกว่าอะไรอะบอลลูนไหมล่ะ เออบอลลูนอะ สีแดงๆอะแล้วเขาก็วัดนู่นนี่นั่น แล้วก็วัดความดันตาโดยการเป่าลมอิฟเข้าไปในลูกตาเราอะไรเงี้ย แล้วก็ให้เห็น A B C D E ว่าเออแถวนี้เห็นไหมแถวบนเห็นไหมแถวล่างเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น แล้วพอออกมาเนี่ยเขาก็จะมีแว่นมีเลนส์ให้เราเลือกประมาณ 2-3 อันนะว่าอ่ะลองใส่อันนี้ซิมันเป็นยังไงชัดไหมโอเคหรือเปล่าเอาลองเดินเมือนเวียนวหัวไหมยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกเลนส์จาก 2-3 อันที่เขามีให้แล้วบอกอ่ะเอาเนี้ยค่ะเลนส์โอเคแล้ว หลังจากนั้นเราก็ไปเลือกกรอบ พอเลือกกรอบเสร็จเราก็ต้องรอประมาณอาทิตย์หนึ่ง เราก็ค่อยไปรับ แต่ว่าทุเรียนไม่แน่ใจว่าแว่นอันเนี้ยทุเรียนรับได้เลยภายในวันเดียวหรือว่า 2-3 วันน่ะไม่ถึงอาทิตย์ แต่ว่าแว่นอันแรกกับอันที่สองของทุเรียนอ่ะ รออาทิตย์หนึ่งแน่นอน โอเค นั่นก็คือ process ของการตัดแว่นที่เมืองไทยใช่ป่ะ แต่ว่า process ของที่เนี่ยมันต่างกันนิดนึง คือวันที่ทุเรียนไปเข้าไปในร้านอะเนาะทุเรียนก็ ไปเห็นร้านแว่น แล้วก็เดินตรงปี่เข้าไป แล้วก็คิดว่าเออ เราจะสามารถวัดสายตาที่นี่ได้เลย ซึ่งจริงๆเราไม่ ที่นี่ไม่มีวัดสายตา โอเค พอเข้าไปในร้านทุเรียนก็เลือกกรอบนู่นนี่นั่น แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยอยากได้กรอบอันนี้ เลือกไซส์XL XX ใดๆ XS whatever แล้วเขาก็ถามเลยคำถามแรก มี prescription มาไหมคะ ไม่มีว่ะ จริงๆแล้วว่า คำถามเนี้ย ตอนที่ทุเรียนมาปีแรกอะ แล้วทุเรียนไปหา contact lens ใส่ใช่ปะก็คือไปตามร้านขายแว่นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ไปหาซื้อ contact lens เขาก็ถามว่ามี prescription ไหมก็บอกว่าไม่มีอะแต่ว่าเนี่ยกล่องเราเคยซื้ออันเนี้ยมีแบบ exactly แบบนี้ให้เราไหมล่ะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ได้นะ จะต้องมี prescription มาด้วยนะ เพราะว่า you ไม่เคย คือ you ไม่ใช่ repeating customer อ่ะ ไม่ใช่ลูกค้าประจำที่เราเคยเห็น prescription ของ you มาแล้วอ่ะ คือ you มาแบบ non prescription อย่างเงี้ยไม่ได้ เออ เราก็เลยหาในอินเทอร์เน็ตว่ะ ซื้อเองในอินเทอร์เน็ตโดยที่ไม่มี prescription เลย ซึ่งเห็นอยู่นะว่าในอินเทอร์เน็ตอ่ะบางเว็บอ่ะเขาก็จะ require prescription อยู่ แต่ว่าทุเรียนซื้อมาจากAmazon หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันไม่ require ใดๆ ก็ใช้ชีวิตแบบนั้นอะ <laughs> เจอเป็นคนที่ใช้ เขาเรียกว่าอะไร contact lens เถื่อนมาประมาณ 5 ปี โอเค แล้วก็บอกพนักงานเออไม่มีค่ะ แล้วพนักงานบอกว่าถ้างั้นนะต้องไปเอา prescription มาก่อนเนาะอะไรอย่างเงี้ย เราก็ถามว่า ไปที่ร้านไหนก็ได้ใช่ไหม เขาก็บอกว่าออกไปที่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยอ้อแต่ว่าที่ชั้น2อ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าคลินิกตา เขาสามารถดูเขาสามารถทำ eye exam ให้ได้นะอะไรเงี้ยลองไปไหมอะไรประมาณเนี้ย แล้วค่อยกลับมาใหม่ เออก็ไป ปรากฏว่ามันเป็นร้านแว่น is another ร้านแว่นอะแล้วก็เขาก็จะมีคลินิกตาอยู่ในนั้นเลย ซึ่งโอ้ convenient ซึ่งเราไม่รู้หรอก คือถ้าพนักงานไม่บอกเราก็ไม่รู้ โอเค ก็เข้าไปแล้วก็กรอกเอกสารเยอะมากอีดอก เหมือนแบบเป็น new patient เหมือนเป็นคนป่วยคนหนึ่งก็กรอกเอกสารอยู่นานทีเดียว แล้วก็ทีแรกอะ่ะมันไม่มีเขาก็ถามนะว่าเออมี book appointment มาคือเขา serving เหมือนเป็นคลินิกตาเลยอะ่ะเขาถามมี appointment มาก่อนไหมบอกไม่มีแล้วเขาก็บอกว่าเอออาทิตย์หน้าไหมล่ะนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเค จะทำวันนี้เลยไหมตอนประมาณบ่าย3:45ซึ่งณตอนนั้นมันประมาณบ่ายสามกว่าบ่าย3 10นาที something ก็บอกว่าโอ๊ยวันนี้เลยแล้วกันเพราะไหนๆก็มาแล้วอยากจะออกไปวันเดียวให้มันจบสิ้นอะไรเงี้ย ก็กรอกเอกสารนู่นนั่นนี่นั่นจนจบจนสิ้น ก็มี nurse เขาเรียกเข้าไปในห้อง ซึ่ง nurse บอกว่าอันนี้เป็นการ pre test เป็นการ pre eye exam อะนะไม่ใช่เขาไม่ใช่หมอ แล้วก็ไม่ใช่การตรวจจริงๆ โอเค fine นะซึ่งการตรวจแบบ pre eye exam เนี่ย มันคือการตรวจเดียวกันกับโทนับไม่ไหวจริงๆอะห้ามใจไม่ไหวจริงๆอะเคยดูโฆษณาโทนับไหมล่ะ คือเด็กถ้าไม่ใช่เด็ก 90 ก็คงไม่เข้าใจเรา โอเค มันห้ามไม่ได้จริงๆ โอเค คือการตรวจของ nurse เนี่ย มันเป็นการตรวจเหมือนกับที่เคยตรวจที่เมืองไทยตอนไปตัดแว่นเลยอะที่เอาหน้าไปนาบเครื่อง แล้วก็มีบอลลูนอยู่ข้างใน แล้วเขาก็ปรับสายตาอิบอิบว่าชัดไหมไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตรวจวัดความดันตา แต่ว่าในขั้นตอนนี้ไม่มีการให้ดูตัวอักษรนะว่าแถวล่างชัดไหมแถวบนชัดไหม A B C D E ใดๆ ไม่มีหลังจากนั้นเสร็จตรงนี้ก็ออกไปรอหมอสักพักหนึ่ง แล้วหมอก็เรียก พอหมอเรียกเนี่ย หมอก็ ตรวจขั้นตอนที่เป็นแบบให้เราเห็นตัวหนังสืออะA B C D E ใดๆ แล้วก็พร้อมกับเลนส์พร้อมกับเลนส์ใช่ป่ะ หมอก็บอกเออเริ่มจาก ตาขวาก่อนเนาะปิดตาซ้าย แล้วก็มองแต่แค่ตาขวาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามว่าโอเค แถวล่างเห็นไหมเห็นอะไรบ้างมาเหมือนที่เรารู้รู้กันนั่นแหละ ก็บอกเขาไปว่าเราเห็นตัว A เห็นตัว B ตัว C Z ใดๆอะไรเงี้ย ก็ ขวาซ้ายแล้วก็ทั้งสองตา ปกติไม่มีผิดปกติใดๆ แล้วเขาก็ตรวจตานู่นนี่นั่น แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ตรวจลูกเขาเรียกว่าอะไร shape ของลูกยีตาเราอะว่ามีความมนโค้งใด ๆ อะไรยังไงอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ถามว่า เออใส่คอนแทคเลนส์หรือเปล่า ก็บอกว่าใส่ แล้วเขาก็ถามว่าคอนแทคเลนส์ยี่ห้อไหนใด ๆ ขอดูหน่อยได้ไหม ก็ search ให้เขาดู แล้วเขาบอกว่า เห็นว่าติ๊กมาว่า eye เนี่ย คือ dry คือแห้ง แล้วทุเรียนก็เลยบอกหมอว่าน่าจะเป็นเพราะว่าใส่ contact lens หลายชั่วโมงต่อวัน ซึ่งโดยปกติทุเรียนใส่ตั้งแต่เช้ายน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 ว่ะ ยันเย็นอะไรประมาณนี้คือบอกเขาว่าประมาณสัก2 ทุ่มเนี่ย ตาจะเริ่มแห้งแล้ว ซึ่งทุเรียนเป็นโรคจิตอย่างหนึ่งที่ไม่ชอบใช้ eye drop eye drop คืออะไรอะ น้ำตาเทียม มาน้ำตาเทียม แล้วหมอเขาก็บอกว่า อ๋อ ก็ไม่แปลกนะ ถ้าใช้ contact lens รุ่นนี้ของยี่ห้อนี้อะไรเนี้ย เพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่แบบ old school มาก มันเก่ามากแล้ว แล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันค่อนข้างหนา แล้วก็มันไม่มีอากาศมันเข้าไม่ได้อ่ะ มันทำให้ลูกตาเราไม่แบบว่า ไม่มีอากาศหายใจเข้าไปอ่ะ ไม่มีอากาศหายใจเข้าไป ระบายอากาศไม่ได้ เอางี้ดีกว่า แล้วมันก็เลยทำให้แบบตาแห้งอะไรแบบเนี้ย แล้วทีเนี้ยเขาก็ให้ contact lens อันใหม่มา เขาบอกว่าเป็นแบบ trial ก็คือเขาให้ลองก่อน แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ย เป็นรุ่นที่เหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไร รูปทรงของลูกยีตาทุเรียนมากที่สุด ลองดูว่ามันจะ comfortable ไหมอะนะ ก็ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นก็ได้อันนี้มาฟรี ก็ด้วยความที่ทุเรียนแค่ไปเช็คสายตาเฉยๆอะไม่ได้มีปัญหาใดๆเนาะ ก็เลยไม่ได้นานมาก ซึ่ง Eyes Clinic อันเนี้ยมันคือ Eyes Clinic เลยอะคือคนที่มีปัญหาทางสายตา เช่นแบบเกิดบาดเจ็บ injury ใดๆ เขาก็ไปมันเป็นแบบ real clinic ตา ไม่ใช่แค่แบบว่าร้านวัดสายตา ประมาณนั้นน่ะ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่าย ค่าวัดสายตาอย่างเดียวเนี่ย140 ดอลลาร์ว่ะ ค่าวัดสายตาอย่างเดียว เดชะบุญที่ทุเรียนมี ประกัน ซึ่ง cover 100% เพราะฉะนั้นทุเรียนไม่ต้องจ่ายก็140 ดอลลาร์ โอเค แล้วผลของ เขาเรียกอะไร ผลของการตรวจตาก็คือว่า ทุเรียนไม่รู้ในรายละเอียดเนาะว่าสมัยก่อนอ่ะมันเท่าไหร่ แต่ว่าหมอเขาเช็คจากเลนส์ของแว่นอ่ะ แล้วก็ contact lens ที่ทุเรียนซื้ออยู่เรื่อยๆอ่ะมันคือสั้นอยู่ที่ 2.25 แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยตาซ้ายของทุเรียนอ่ะมัน 3.50 แล้วก็ตาขวาเนี่ยมัน 3.0 แล้วอะคือมันเพิ่มมา1 dot อะ1 dot แล้วก็1 dot กว่าๆประมาณนั้น ก็ได้ prescription มา แล้วหมอก็บอกว่า เออ contact lens อันเนี้ย ขอให้ใส่ตอนที่ได้แว่นใหม่แล้วเนาะ เขาไม่อยากให้แบบใส่สลับ ซึ่งมันก็ make sense อะประมาณนั้น ก็คงจะต้องรอให้แว่นได้ก่อน ซึ่งน่าจะประมาณ 2 อาทิตย์อะ โอเค หลังจากนั้นก็กลับไปที่ร้านแว่น กลับไปที่ร้านแว่นบอกเฮ้ยเราได้ prescription มาแล้วนะคะ อะไรเงี้ย เขาบอกโอเค ได้ process เริ่ม เดี๋ยวคำถามก็คือว่าสมมุติว่าแบบทุเรียนรวยมาก เพิ่งตัดแว่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ป่ะ แล้วแบบโหยอยากได้แว่นอีก แล้วเราจะสามารถแบบว่า เออพี่คะแว่นเนี้ยเพิ่งตัดมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ไม่ได้เอา prescription มา ตัดแว่นใหม่ตามเลนส์นี้เลยได้ไหม ไม่ต้องดู prescription ได้ปะ อันเนี้ยที่เรียนไม่ได้ถามเพราะว่าสายตาคนเรามันคงไม่เปลี่ยนไปในภายใน1อาทิตย์ไหมล่ะ แต่มันก็มีคำถามว่า แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่า มึงไม่ได้โกหกเขา อะไรประมาณนี้มันคือทุเรียนอยากรู้ว่า prescription เนี้ยมันแบบ literally mandatory จริง ๆ หรือเปล่า คือแบบจำเป็นต้องมีทุกครั้งของการไปร้านแว่นและการเอาแว่นใหม่หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าวันที่ทุเรียนไป pick up แว่น ก็จะมาตอบคำถาม ของตัวเอง <laughs> แล้วก็จะให้ดูแว่นด้วยว่าป้าแกเลือกแว่นแบบไหนยังไงเนาะ เพราะงั้น ทั้งหมดทั้งมวลราคาแว่นคือเลนส์กรอบ ใดๆเนี่ย ราคา 314 ดอลลาร์ แต่ด้วยความที่ทุเรียนเป็นพนักงานเนาะเป็นพนักงานมา <laughs> เป็นลูกค้าใหม่เขาก็มีแบบว่าลดให้ 20%ก็คือลดไป 20 ดอลลาร์สิริรวมแล้วก็คือเสียค่าแว่นไป 94 ไม่เป็นไร เราเคลมได้มีประกัน เนี่ย ก็ประมาณเนี้ย เพราะงั้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อ contact lens หรือว่าการอะไรอะการตัดเลนส์การตัดแว่น ก็ต้องมี prescription ด้วยเด้อเสมอเลยอะคือแบบไม่ว่าจะยังไงคือโดนถามแน่นอนเรื่อง prescription ประมาณนี้ แค่นี้แหละ อย่างสิ่งที่จะบอกก็คือว่ามันต้องมี prescription ด้วยว่ะ <laughs> ซึ่งไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะว่ามันลองเราไม่เคยเห็นอะแต่เมืองไทยไม่มีอะเนาะไม่มีอะสมัยนั้นนะไม่มี โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว แล้วไว้เจอกันใหม่วันที่ทุกคนไป pick up มาแว่นเดอร์วันนี้เราจะมีพิเศษนิดนึง เราจะปิดวิดีโอด้วยการโชว์ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของดนดี ไปดูกันอ๋อสวัสดีวันสงกรานต์สุขสันต์วันสงกรานต์เด้อจ้า บ๊ายบาย มันก็จะย้อนแสงหน่อยๆนะ แต่นี่แหละคือความสุขเล็กๆของเรา เอาต้นไม้ออกมาใกล้ window ให้มันแบบได้อะไรอะได้แสงเสริงบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็นี่คือสมาชิกใหม่ของบ้านทรายทองที่เราเพิ่งได้มา 20 ดอลลาร์อีดอก ไปหิ้วมาจาก super grocery store ผู้คนก็มองมากมาย เราก็คิดอยู่ในใจว่าอย่าไปอาย อย่าไปอาย เขามองเพราะว่าเขาอิจฉา เราได้ต้นไม้สวย มันมาก แล้วน้องคนนี้ก็ยังอยู่สวยงามกรุบกรีบอิบอิบน้องคนนี้ก็เติบโตสดใส ใบเนี้ยสวยมากเลยยาแบบว่า perfect มากเลยเด้อเอ้ยมีการให้น้อนไต่หัวเตียงว่ะ เราแบบคาดหวังว่านู่นน้องจะไต่ไปตรงนู่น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 สุขภาพดีนะน้อน น้อนมีใบอยู่ในน้ำด้วยอะน้อนอะน้อนอะหวังว่าน้อนใบน้องจะไม่เน่าเด้อน้อนคนนี้ก็ทนมาก อยู่ในห้องน้ำมืดตึดแต่ก็ยังแบบสุขภาพดี healthy สุดๆ อะไรอย่างนี้ ว้าว คนเก่ง เก่งจังเลยลูก ลูกใครก็ไม่รู้ยิ้วส่วนน้อนคนนี้ตายไปแล้ว <laughs> ขอโทษนะน้อน น้อนตายไปแล้ว แต่มิไม่อยากทิ้งน้อนเลยอ่ะ ก็เก็บน้อนไว้ เป็น decoration